ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพราก
ช่วงดั้นด้นค้นหาสุดล่าฟ้าเขียว
ตั้งแต่จำความได้ก็อยู่กับปู่กับย่าค่ะ แต่ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเห็นหน้าแม่
ได้ถามถึงเบาะแสแม่ที่มีประทุมมาศแสงสีขอดูใบเกิดหน่อยสิ
มีแต่บัตรประชาชนใบเกิดไม่มีอะค่ะ พ่อก็บอกว่าเป็นแม่ค้าขายผักแล้วพ่อก็บอกว่าแม่อะขายของเก่งเก่งมากแล้วก็มีจุดที่แมงวันเนี่ยเหมือนเหมือนเราทุกเหมือนเราแล้วก็ตัวเล็กเหมือนเราทุกอย่างเลย
ข้อมูลจากคำบอกเล่าของพ่อพี่ปลาก็คือแม่ชื่อเล็กประทุมมาศแสงสีเป็นคนตัวเล็กมีไฝอยู่ที่คางเป็นแม่ค้าขายผักที่พูดเก่งขายของเก่งอยู่ที่ตลาดกมสิบเอ็ดครับเพราะฉะนั้นภารกิจวันนี้เราจึงเริ่มต้นปักหมุดที่ตลาดกมสิบเอ็ดครับ ภารกิจแห่งความหวังถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้าความจริงกับการตามหาแม่ให้พี่ปลาแม้จะมีเบาะแสเพียงน้อยนิดแต่เราก็ต้องลงมือดูก่อนท้ายที่สุดจะพบเจอปาฏิหาริย์หรือพ่ายแพ้ มาเอาใจช่วยอีเต้ยและทีมงานไปทีละก้าวพร้อมกันครับ
แม่พี่สวัสดีครับไอ้พอดีลูกสาวเขาจะตามหาแม่เขาพลัดพรากกันมาประมาณสามสิบเก้าปีแล้วนะพี่ เออเขาบอกว่าแม่เป็นแม่ค้าขายผักอยู่แถวนี้ ชื่อยายยายเล็กแม่เล็ก
แม่เล็ก
ยายเล็กไม่ใช่นี่เหรอพี่
ใช่แม่เล็กเขาเหรอ
เนี่ยเล็กที่พี่ณน่ะ
อายุสักห้าสิบปลาย
ๆที่เขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แหมคำตอบแรกที่ได้ก็เล่นเอาทีมงานใจแป้วเหมือนกันนะครับเมื่อได้ยินว่าคนที่เราตามหาอาจเสียชีวิตไปแล้ว
เขาชื่อยายเล็กประทุมมาศ คุณไหมพี่
ประทุมมาศแสงสี
ถามสาว
พ่อเขาเป็นตำรวจรถไฟอ่ะ
พ่อของยายเล็กเนี่ยเป็นอดีตตำรวจรถที่เป็นเป็น
ทำงานไม่ใช่เหรอ
ถามพวกแม่ค้า
เออเออเออได้ได้
แม่ค้าผักในตรงนี้ก็มีตลาดตอนเนี่ยค่ะร้านผักตรงนี้ค่ะ
มีร้านผักอยู่ตรงนี้ด้วย
โอเคตรงเสาไฟฟ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มีคนชื่อเล็กกับเขามีเคยขายผักอยู่อะ
หรอ
แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วแฟนเก่าเขาเนี่ยบ้าง
พี่รู้จักเล็กเดียวใช่ปะ
ใช่ก็เป็นคนนี้เล็กขายผักพี่เธอต้องมาตอนเช้าตอนแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณนี้ตลาดตลาดจะยังจะไม่ปิดเนี่ย
เต้ยมาตามหาคนพลัดพรากจากกันแต่พี่จ๋า เออลูกสาวก็จะตามหาแม่
มีเล็กก็ตายแล้วอ่ะลูกชายเขามีอยู่แต่ว่าเขามาขายของเหมือนกันแหละแต่ว่าเขากลับไปแล้วอยู่บ้านเขาอยู่ดอนดอนเมืองค่ะ
อ๋อ
ตัวเล็กมีไฟเหรอ
อ่าตัวเล็กๆมีไฝแม่
ตัวเล็กมีไฟนะ เราลองถามที่ท้ายรถกระบะนี่สิ
เนี่ยเหรอ
เออที่ขายของชำอยู่อ่ะ
ต้องต้องมาประมาณเช้า
เช้าต้องมาเช้าตลาดนี้แล้วเป็นเล็กใส่กลางตลาดก็มีที่เล็กขายผักเนาะ
เอ๊ะจะไปตามหายังไงที่ไหนต่อล่ะเพราะว่าเรามาตอนตลาดวายอะเนาะ
ก้าวแรกกับจุดเริ่มต้นเหมือนจะได้ข้อมูลอะไรไม่มากแต่ที่ชัดเจนคือ มีแม่ค้าชื่อเล็กที่มีลักษณะคล้ายกันเสียชีวิตไปแล้วครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเล็กที่เราตามหาหรือเปล่าอีกอย่างเรามาผิดเวลาด้วยครับเลยได้ข้อมูลไม่มาก
เล็กขายผัก ไม่ไม่รู้จักหรอก
หนูว่าถ้าแถวนี้ไม่เจออะเบาะแสเขาเล่าว่าย้ายไปตรงโน้นน่ะหนูว่าลองไปหา แถวตลาดแฟดตรงนั้นอีกสักสักนิดนึงไหม
ทีมงานไม่รอช้าเรามุ่งหน้าไปต่อกันที่แฟลตตำรวจรถไฟย่านบางซื่อครับ
พี่จ๋า ใช่แฟลตตำรวจรถไฟไหมจ๊ะ แถวนี้มีตลาด ที่ไหนไหมอะครับที่ใกล้ๆตรงเนี้ย
พี่ผู้หญิงคนนี้ชี้เป้าว่าตลาดที่ใกล้กับเราที่สุดตอนนี้ก็คือตลาดเตาปูน
คนชื่อเล็กขายผักมันมีหรือเปล่า มัน
แกชื่อปทุมมาศอะแต่ว่าไม่รู้ว่าแกใช้ชื่อที่นี่ว่าอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามีไฝตรงคางหน่อยมีไฝหรือขี้แมงวันตรงคางตัวเล็กๆหน่อย
อ๋อ
เอาละครับดูเหมือนว่าเราอาจจะได้เบาะแสจากแม่ค้าขายผักคนนี้เขาแล้ว
พ่อเขาเป็นทำงานเกี่ยวกับรถไฟการรถไฟอย่างนี้
ไม่ไม่รู้แต่ เล็กตัวเล็กๆเออนึกออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เขามีไฝไหม
ใช่ใช่
เหรอเหรอเขาอายุห้าสิบแปดห้าสิบเก้าประมาณนั้น
เออ เขาขายผักนานแล้วนะตั้งนานแล้วนะ
อ่า
เออนานแล้วนะ
เขาเขาเขาเคยขายที่ตลาดกมสิบเอ็ดมาก่อนไหม
ไม่รู้อันนั้นแต่พี่มาทีหลังพี่ก็มาเจอเขาเขาขายผักอยู่ตลาด
เขาขายผักเก่งไหม
เก่ง เออเออใช่ลูกค้า
เฮ้ย เหรอ
พี่สาวคนนี้บอกกับเต้ยครับว่าตอนนี้แม่เล็กเลิกขายผักไปแล้วและย้ายไปเปิดร้านขายของชำอยู่ในตึกแถวแถวแถววัดสะพานสูง
ร้านเจ๊เล็กเจ๊เล็กขายของชำของแห้งอ่ะที่อยู่แถวเนี้ย
รู้จักไหมครับ
ไม่รู้เลยเหรอพี่โอเค
ไม่รู้เลยเหรอ
ห้องที่สองนะแต่ที่ปิดแล้ววันนี้วันอาทิตย์เนี่ยต้องมาวันธรรมดา
อ๋อ
ตรงตรงตรงเนี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไปขายในวัดสะพานสูงกันละตลาดบางซื่อเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วค่ะ
เขาเปิดเที่ยงคืน
เช้าเช้าอ่ะหนูมาเลยตีสี่ตีห้าหนูมาหาดีกว่า ตีสี่ตีห้ามาแล้วมาดูขายกันเยอะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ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 
เหมือนจะมาถูกที่แต่ผิดเวลาอีกแล้วครับตอนนี้เราต้องหาตัวช่วยคือคนที่สามารถบอกเวลาตลาดที่ชัดเจนกับเราได้
พี่ครับ ครับตลาดในวัดนี้มันเปิดกี่โมงเหรอ
เปิดขายจริงๆประมาณเที่ยงเอ่อสี่ทุ่มครับแต่ตั้งก็ประมาณสักสองทุ่ม
ภารกิจวันนี้กับการตามหากันมาครึ่งค่อนวัน ก็เหมือนจะไม่เข้าใกล้คนที่เราตามหาเลยนะครับเสียงส่วนใหญ่แนะนำให้เรามาอีกทีช่วงดึกถึงเช้าถ้าแม่ค้าแผงผักมาวางกันเต็มตลาดก็คงจะได้ข้อมูลเยอะกว่านี้ สามทุ่มกว่าทีมงานลงพื้นที่ตลาดวัดสะพานสูงอีกครั้งกับความตั้งใจเดิมด้วยความหวังครับหากแม่เล็กอยู่ที่นี่จริงๆก็ต้องมีคนรู้จักกันบ้างล่ะ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยชื่อเล็กปทุมมาศแสงสี เคยเป็นแม่ค้าขายผัก
ต้องเดินไปถามแม่หนูเพราะแม่หนูขายของมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยแม่หนูอยู่ตรงนี้แม่แม่แม่ที่เมาอ่ะชื่อเล็กเหรอ แล้วนามสกุลอะไร มันถูกมันถูกอะไรปะ
เอออะไรพวกคุณมาก
โอ๊ย
มันถูกมากเหรอ เออใครทำไมอ่ะ
เอาอีกแล้วครับมีการเอ่ยถึงเล็กประทุมมาศอีกแล้ว ทีมงานดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่แต่เพื่อความแน่ใจสเต็ปต่อไปต้องค่อยๆคุยเบาะแส ภาวนาขอให้ใช่นะครับ
วันนั้นเต้ยมาเดินอยู่แถว มีไฟอยู่ที่คางไหม
ใช่ใช่
ตัวเล็กๆ
ตัว
แต่
มีไฝที่
เล็ก
ใช่ใช่เตี้ยๆนะ
คาง
ๆคุณแม่
แต่ตอนตอนนี้เขาตัดไฟออกแล้วนะ
พ่อของแม่เล็กปทุมมาศแสงสีเนี่ยเขาเคยเป็นทำงานเกี่ยวกับรถไฟโบกรถไฟอะไรเงี้ยใช่ปะ
ตำรวจรถไฟหรือทำอะไรสักอย่างไหม
ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
เขาเป็นคนพื้นเพที่นี่ไหม
ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาคนเพชรบูรณ์
ที่แล้วที่แม่บอกเนี่ยเล็กปทุมมาศที่มีไฝเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไทรน้อยเขาไปอยู่บ้านกับลูกสาว
แต่ว่าลูกเขาขาย
แล้วมาขายเขาขายอะไรอยู่แถวนี้ครับตอนนี้
ลูกสาวเขาขายไข่
เขาอายุประมาณเท่าไหร่แล้วแม่แม่เล็กเนี่ย ใกล้ๆหกสิบไหม
หกสิบกว่า
อ่า ใกล้เคียง
แม่เนี่ยจะเป็นคนขายของเก่งมากปาก
เจ๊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 
อย่างเงี้ย
เก่งเขาไม่ค่อยพูดอ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะแล้วมันใกล้เคียงว่าคือมีไฝตัวเล็ก
คุณอะไรนะ
นามสกุลแสงสี
แสงสีปทุม
ประทุมมาศแสง
ประทุมมาศ
มาศ
สี
แสงสี
อ๋อเขาชื่อปทุมมาศแสงสีแม่
ไม่ใช่อ่ะเออนึกว่านามสกุลปทุมมาศไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
อ้าว
อืม
สรุปประทุมมาศที่เอ่ยถึงเป็นนามสกุลของคนชื่อเล็กครับไม่ใช่ชื่อแถมข้อมูลไทม์ไลน์ชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เล็กคนที่เรากำลังตามหา เอาเข้าจริงๆเต้ยก็แอบคิดนะครับว่า เราจะต้องดีใจแล้วก็ fail ดีใจแล้วก็ fail แบบนี้อีกกี่รอบถึงจะเจอแม่เล็กของพี่ปลา หรือสุดท้ายปลายทางจริงๆแล้ว ความพยายามนี้เราจะไม่ได้อะไรเลย
มันจะยากจังเลยวะ
ภารกิจยังไม่จบเราก็ยังถอยไม่ได้ครับเมื่อตลาดนี้มันสุดทางแล้วจริงๆเห็นทีว่าเราคงต้องย้อนกลับไปจับต้นชนปลายกันใหม่อีกครั้งที่ตลาดกมสิบเอ็ด เพื่อความหวังของพี่ปลา มาเอาใจช่วยทีมงานกันต่อช่วงหน้านะครับ
ชื่อชื่อจริงพี่เล็กชื่ออะไรเหรอครับพี่พา
ปทุมมาศจ้ะ
เขาเคยนามสกุลแสงสีไหม
ตาตาตาแสงสี
เฮ้ย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า